สวน เติมลมให้หน่อยเติมลมให้หน่อย ที่ร้านอูช่างเอส
อ๋อ
นะครับช่างเอสจะทำนาปรังด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมก็ทำครับแต่ผมอยากจะไปดูข้าวนาปังสามสายพันธุ์นี้มันเป็นยังไงครับ
หนูตอนนี้
ของท่านนะครับ
ครับไอ้กข79นี่มันเริ่มเหลืองๆแล้วเริ่มจะเก็บเกี่ยวแล้ว
อ๋อครับ
แต่ไอ้กข43นี่โอ้ยกำลังสวยมาก
ครับโอ้เดี๋ยวผมต้องรีบไปดูครับเดี๋ยวปิดร้านเดี๋ยวเก็บร้านเย็นนี้เดี๋ยวผมจะไปดูหน่อยครับท่าน
ครับ เดี๋ยวผมจะลงใน
เพราะว่าจะ
YouTube ให้ดูก็ได้
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมติดตามกดติดตามกด
ครับ ครับไม่อยากให้ท่านเสียเวลาครับ
ให้แล้วกัน ครับท่าน
ครับ ที่บ้านทำกี่ไร่
ของผมทำ4 ไร่ครับ
โอ้4 ไร่เอาดอกให้เอารวงหรือยัง
ยังเลยครับเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ไปดูเลยครับพอดีงานยุ่งครับงานเยอะมากเลยครับที่ร้าน
แต่ผม ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ลงจากบ้านสวนมานะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เสร็จเมื่อวานนะครับพี่น้อง ก็ยังเก็บวัสดุอะไรยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ผมก็ลงคลิป ให้พี่น้องดูเกือบทุกวันนะครับเนื่องจากว่าผมได้ทำสวน นะครับ ปลูกพืชผัก ปลูกไม้ผลเกือบทุกชนิดนะครับแต่ก็ยังไม่โตนะครับในบริเวณเนื้อที่รอบๆบ้านนี่แหละครับ พร้อมกับเลี้ยงปลา นะครับปลานี้กำลังวางไข่ลูกเยอะมากครับลูกเยอะมากนะครับเป็นปลากินพืช แต่วันนี้ผมจะนำเสนอให้พี่น้อง ไปดูด้วยกันนะครับ ว่านาที่ผมทำ3สายพันธุ์นะครับ บางท่านว่าทำไมถึงทำ3สายพันธุ์นะครับคือที่ผมทำ3สายพันธุ์นั้นนะครับ เพื่อผมจะ คัดเลือกดูว่าพันธุ์ไหนให้ผลผลิตมากที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้พันธุ์นั้นนะครับ ในการทำฤดูกาลต่อไป เพราะว่า ผมมีโครงการจะเอา ข้าวต่อยอดนะครับแล้วก็เอาฟางให้วัวส่วนข้าวนั้นผมจะเอาไปบดทำเป็นอาหารสัตว์ต่อนะครับ ดังนั้นผมถึง ทำ3สายพันธุ์เพื่อจะดูว่าข้าวพันธุ์ไหนให้ผลผลิตเยอะ แล้วก็จะพยายามทำตลอดทั้งปีนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นรอบสอง อาจจะผิดตก ขัดข้องยังไงต้องให้พี่น้องเข้าใจนะครับว่าการทำนานั้นต้องใช้ระยะเวลานะครับ ใน1ปีทำได้ดีจริงๆก็คือ2ครั้งนะครับแต่ผมพยายามทำให้ได้3ครั้ง นะครับ เพราะว่าวิธีการของผมนั้น ผมเตรียมที่เพาะพันธุ์กล้าไว้ต่างหากนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับพี่น้อง ไปดูข้าวนาปรังนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มที่ให้ดอกออกผล นะครับผมจะพาไปดู ว่า ผมทำตอนแรกก่อนนะครับพันธุ์กข79นอกจากนั้นกับพันธุ์กข43แล้วก็พันธุ์ชัยนาท1เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับ พี่น้องครับตอนนี้กข79กับกข43ผมสบายแล้วนะครับรอเก็บผลผลิตอย่างเดียวพี่น้อง และตอนนี้ผมก็กำลังที่จะ ส่งน้ำไป ให้ถึงแปลงสุดท้ายนะครับชัยนาท1เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ เชิญครับ โน่นแหละครับที่เขียวๆเต็มทุ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้องอันนี้แปลงแรกนะครับที่ผมทำ นี่แหละครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูจากน้ำบาดาลนะครับ ต่อไปก็เราก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้วนะครับ แต่ผมก็จะเปิดเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าผมปล่อยปลาอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้อง ดูว่า เขาไหลแรงไหม นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องดูได้นะครับ ข้าวเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับดู ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ตรงนี้ผมทำเนื้อที่1 ไร่นะครับ ทำก่อนเพื่อนผมทำใช้วิธีการดำ นะครับตอนนี้ก็ ญาติพี่น้องขอพันธุ์เยอะนะครับ ขอสายพันธุ์ เอาไว้ทำนาปีนะครับพันธุ์นี้สามารถทำได้ทั้งนาปีและนาปรังนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องดูได้เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดู แปลงที่2นะครับ นี่แหละครับแล้วก็พาพี่น้องดูระบบน้ำด้วยว่าน้ำผมส่งไป ชัยนาท1นะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้แต่พาพี่น้องมาดูแปลงที่2ก่อนนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูแปลงที่สอง พี่น้องดูได้นะครับดกจริงๆ นะครับดกมาก แต่ก็มีหลายท่านคอมเมนต์มา ในเชิงลบนะครับ หลายคน ใครว่ายังไงผมไม่สนใจนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องทำผมไม่ทำผมก็อดตายนะครับ พี่น้องครับดูได้ เมื่อวานผมไปดูที่นาชาวบ้านเทียบไม่ติดเลยนะครับพี่น้องครับ ข้าวผมให้ผลผลิตเยอะแล้วก็ดกด้วยรวงยาว นะครับ ผมใช้วิธีการหว่านแต่ก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ หว่านแบบห่างๆ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินไปฝั่งโน้นนะครับ เป็นชัยนาทหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้กข43นะครับอายุเขาก็115วันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกข43ลืมแจ้งพี่น้องนะครับเหตุที่สุกไม่พร้อมกันเราทำ พันกข79ก่อนเพื่อนเลยครับห่างกันประมาณ1อาทิตย์ เพื่อเป็นการไม่ให้แย่งน้ำกันนะครับ ก็เลยทำห่างกันประมาณ1อาทิตย์หรือ10วัน เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูข้าว รุ่นน้องนะครับ ชัยนาทหนึ่งนะครับพี่น้องไปดูด้วยกัน นี่นะครับเริ่มอุ้มท้องแล้วนะครับ นี่นะครับ ไกลพอสมควร เดี๋ยวพาพี่น้องลงดู นี่แหละครับพี่น้องครับพันชัยนาทหนึ่ง ที่นานี้นะครับสวยค่อนข้างจะไม่ค่อยเสมอกันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า เราปราบที่นาปราบเสร็จเราก็ทำนะครับ แล้วเราเปิดน้ำใส่เพิ่งรู้ว่า ตรงนั้นสูงตรงนี้ไม่สูงตรงนั้นต่ำตรงนี้เตี้ย นะครับก็เลยสวยไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าดูบริบททั่วๆไปแล้ว นะครับพี่น้องใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ ภูมิใจในผลงานนะครับพันชัยนาทหนึ่ง นะครับแล้วผมก็เปิดน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ตลอดนะครับ แปลงนี้เรียกว่าการทำนาน้ำใสก็ได้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูต้นน้ำ นี่แหละครับพี่น้องดูได้ นี่พี่น้องดูได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ ออกรวงให้ผลผลิตแล้วนะครับ ข้าวนาปรังพันธุ์กข43นะครับหนาแน่นปึ๊ก และผมก็หว่านห่างๆด้วยนะครับ พันธุ์ฝั่งนี้นะครับชัยนาท1นะครับพี่น้อง สวยจริงๆ พี่น้องดูได้นะครับ เนื้อที่4 ไร่กว่า นะครับ น้ำที่ผมส่งหล่อเลี้ยง ดูได้นะครับ ผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ส่งไปที่สูงนะครับให้เขาซึม นะครับพี่น้องได้เท่าไหร่ก็เอานะครับ พอฝั่งนี้สูง คือผมหวังฝั่งโน้นนะครับ สรุปแล้วก็เสียประมาณ 10% พื้นที่เนื่องจากว่าเรา ปราบที่นาเสร็จเราก็ทำนะครับ ส่วนพันธุ์นี้ก็ยุติบทบาทเรื่องน้ำ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดูว่าแรงไหม ที่จริงตัวนี้ผมเอาไว้ปิดนะครับผมก็เลย ย่อมาอีกเป็น6 หุน ทั้งปลาทั้งกบอยู่นี่เต็มนะครับพี่น้อง เป็นนาอินทรีย์ นะครับ โน่นพี่น้องเห็นหลังเขียวๆพอดีย้อนแสงนะครับพี่น้องดูได้ฝั่งโน้น นะครับก็เป็น บ้านสวน นะครับก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ วันนี้พาพี่น้องมาดู ข้าวนาปรัง3สายพันธุ์ที่ผมทำนะครับ พี่น้องก็ดูเอาเองว่า ได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่คอยดูตอนเก็บเกี่ยว นะครับ แต่ของผมนี่รวงยาวจริงๆพี่น้องดูได้นะครับยาวเกือบ1 ฟุต โดยเฉลี่ยแล้ว1 ฟุตนะครับ ก็มีชาวบ้านมาวัดได้1 ฟุต 6 เซนก็มีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องแล้วก็ไม่ล้มด้วย นะครับพันกข43ตามที่แฟนคลับอยากดูอยากชม ไม่ต้องมาดูนะครับดูในช่อง YouTube สุดาฟาร์ม ก็ได้นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ